สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอมโกค่ะ
กระตังค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อแอนจี้มากับเอิญ
เอิงค่ะเอิงค่ะหนูชื่อเอิงมากับ
จี้
แล้วก็มากับเอิง สวัสดีค่ะ จริงๆค่ะมิวค่ะ
วันนี้ก็ทรมานเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้เราจะเล่นเกมทายคำศัพท์กัน กติกาก็คือพี่จะมีคำศัพท์ให้ทั้งหมด 2 หมวดค่ะ โดยจะมีเวลาให้หมวดละ 1 นาที แล้วก็พี่จะให้สลับกันทาย อันนี้เราคิดคะแนนเป็นคู่นะ ถ้าคู่เราชนะเราก็จะไม่ต้องโดนลงโทษ ก็คือเงื่อนไขของการใบ้คำเนี่ยจะต้องไม่ใบ้คำนั้นออกมา คำศัพท์ไหนทายไม่ได้ก็ข้ามได้ คำศัพท์แต่ละหมวดจะมีทั้งหมด 15 คำนะคะ 1 นาทีเนี่ยหนูก็วนไปได้เรื่อยๆนะ พี่จะนับคะแนนเป็นคำที่หนูทายได้
โอเคค่ะ
นึกออกปะคะ อ่ะโอเค เข้าใจกติกาเนาะ
เข้าใจค่ะ
อันนี้เราเป็น buddy กันนะ ถ้าเราแปลว่าเราจะรอดสองคนถ้าเราชนะ
เจ๊เราจะคุยกันรู้เรื่องใช่ไหม
มิวติดโผคนแพ้ตลอดเลยนะเวลาให้ทายอ่ะ
มันมาละ เห็นยัง
เฮ้ยอยากแอบดูดิ
เอาดูไม่ได้หรอก
พับเดียวพอ
เดี๋ยวนึง
น่ารักนะ
อันนี้บทลงโทษเป็นคู่เหรอ
อ่ะ บทลงโทษเป็นคู่เหรอ
แบกกุ้งสลับกันได้
ได้ยังจ๊ะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
พกเดียวพอ
ของหนูเบา
ของฉันนะโบ๊ะบ้าแน่
จะมีคำศัพท์สองหมวดตกลงกันว่าจะเลือกหมวดไหน หมวดอาชีพกับหมวดอาหารไทยถ้าจี้ของกินไปไหม
ๆเราใบอาชีพแล้วกัน
อ่ะพี่อาชีพเออก็เป็นของกิน
จี้จะใบ้อาชีพให้เราทายเหรอ
ใช่ใช่
โอเคงั้นเราของกินให้จี้ทาย
เออ อ่ะใครเริ่มก่อนดี
อุ้ยเราจะทายไม่ได้หรือเปล่า
อ่ะ1 นาทีนะคะอ่ะหมวดอาชีพพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
ออกแบบตึกออกแบบตึกออกแบบตึก
วิศวะวิศวกร
ออกแบบออกแบบ
ออกแบบสถาปัตย์
อาชีพผู้ชื่ออาชีพ
สถาปัตยกรรม สถาปัตย์
เป็นอาชีพอะมันถูกมาถูกทางนะแต่ว่าเป็น
สถาปัตย์ออกแบบ
ถ้าจี้คิด อ่ะถ้าจี้คิดว่าไม่ไหวจี้บอกข้าม
ผ่านค่ะผ่านค่ะผ่านเวลาเมื่อยๆต้องไปหาใคร
หมอนวด
อ่ะ
ไฟไหม้
ดับเพลิง
ลุงตู่
นายก
ไม่อาชีพก่อนจะเป็นนายก
นักการเมือง
ก่อนเป็นนายกใส่ชุดเขียวๆชุดเขียวๆแต่งนิยาย
คนสวนว่า นักเขียน
พวกเรา
ไอดอลแดนเซอร์ อินฟลู
ไม่
เซอร์คนสวย
แนวเดียวกับไอดอล
ฮะ
ไอดอลคือ
อะไรอ่ะ
ศิลปิน
โอ้
อ่ะได้กี่คำให้น้องนะ
เราขอโทษนะจี้หนึ่งสองสามสี่
อ่าหมวดนี้ได้ไป4 คะแนนนะ
หนูกลัวแล้ว
เราขอโทษนะจี้
ต่อไปคำศัพท์หมวดอาหารนะคะใครเป็นคนไทยนะ
หนูเป็นคนไทย
อ่ะพร้อมนะคะจับเวลา3 2 go
เม็ดสีขาว
ข้าว
แล้วก็คน
สวยข้าวสวย
ประตูผี
ผัดไทย
แล้วก็มีผัดไทยอะไรเป็นสัตว์งอ
กุ้ง
เออสด เมื่อกี้เป็นเม็ดแล้วใช่ปะแล้วก็มีเอาไปใส่น้ำไม่ใช่เอาไปใส่น้ำแล้วก็
ข้าวเหนียว ข้าวปั้น ข้าวต้ม
ข้าวต้มแล้วก็
ปลา
เม็ด
ข้าวเหนียว
เมื่อกี้อันแรกคำแรกแล้วก็
ไม่รู้อะข้าวหน้าเป็ด
99 แล้วก็คำแรกที่มัน
ไก่
แล้วก็
กำลังจะแบบใคร
อ่ะนับคะแนน
ห้า
5 บวก 4เป็น
เก้า
เย้เราต้องไปลุ้นว่าใครจะได้น้อยกว่าเรานะ
กลัวแล้ว
คิดว่าคู่ไหนจะได้น้อยสุด
มิว
เออมีอยู่คิดว่า
มิวต้องกินด้วย
ทำไมไม่อยู่คือคนที่อยู่ในโผกันแพ้ทุกเกม
ต้องสื่อสารไม่ค่อยเข้าใจ ตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่าน้อง
แอมเอาอาหาร
แกใบอาหาร
อ่ะกระตังใบอาชีพ
อ่าได้ ได้
อ่ะใครเริ่มก่อนดีเอ่ย
พี่กระตังเลยละกันเสียสละ
ให้พี่ใบอาชีพเลย
พร้อมไหมคะ
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ไอแอมสติสติ
อ่ะพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
1 นาทีนะ
หนึ่ง
สองสาม
คนที่ตัดสินในศาลอะ
ผู้พิพากษา
พูดมาดีๆ
ผู้พิพากษา
วางไว้ข้างล่างเออ
คนที่ออกแบบ
ดีไซเนอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกแบบสถานที่
สถาปนิก
เออ คนที่
ทำกับข้าวครัว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเออไปพี่
ชาวนา พี่เป็นใคร
พี่ทำอาชีพอะไร
เภสัชกร
เออคนที่ทำอาหารจะเป็นผู้ชาย
เชฟกระทะเหล็ก
ผู้ชายผู้ชาย
พ่อครัว
เออคนที่แบบเจ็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 บ
ใช่เป็ดพง
เออ
บ้าบอ
คนที่แบบว่านิยายอ่ะ
นิยายก็
ไปข้ามข้าม คนที่นายกนายก
ลุงตู่
ไม่ไม่นายกทำอาชีพอะไร
รัฐมนตรี
นายกทำอาชีพอะไร
ทำแม่งไม่ทำอะไรเลย
ดับไฟดับไฟดับไฟ
ดับเพลิง
เออแอมไม่ไหม
โอ้ยหมอนวด
เออ
โอ้ถูก
พวกเราเป็นอะไรพวกเราเป็น
คนสวย
ไม่ใช่อาชีพเรา
ไอดอล
ไม่ใช่
ใครอะเราเป็นใคร
คนที่สร้างสรรค์ผลงาน
ศิลปิน
เออ คนที่แบบ
เวลาเวลา
คนที่
เหนื่อยอะตื่นเต้น เออมันคืออะไรอะ
อ่ะแล้วหนึ่งเก็บก่อน
ทหารเหรอ
แกไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเนี่ยตอนนี้งงมากเลยเนี่ยใครอะเราเป็นใคร
อ่ะหนูนับคำศัพท์พวกหนูได้เท่าไหร่นับเบาๆ
สองสามสี่ห้า หกเจ็ด
คุณคะอยากขำแต่ขำไม่ได้
เก้า ก็เยอะอยู่นะ
เก้า
ต่อไปอ่ะพร้อมไหมจ๊ะแอมอยู่เปล่าแอมอยู่ไหม
โคตรตั้งใจอ่ะ
โอเค
หนึ่ง
เฮ้ยเอาแล้วเหรอ
สอง เออเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยแอมตื่นเต้นว่ะสั่นนะมือสั่นนะ
หนึ่ง สองสาม
เอาคุณลุงไม่เอาช่างมันเอา
คุณลุงก็คุณลุงเกี่ยวกับข้าวยังไงวะหมูหมูหมู
กบ
หมูกรอบหมูกรอบ
อ่ะข้างหน้า
คณะหมูกรอบ
อ่ะไป
เฮ้ยกำลังมาข้างหน้า
เออ ตำ
ไป ส้มตำ
ละลายแม่น้ำอ่ะเออเนี่ย
น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกปลาปลาทู
อ่ะตรงข้ามกับก๋วยเตี๋ยวกินอะไรโอ้ไม่เอาอ่ะเอาอะไรอ่ะเกี่ยวอะไร
ก๋วยเตี๋ยว เกี่ยวข้าว
เออ
ข้าวผัด ข้าวผัดหมู
ไปเลยอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้ว
ข้าว
ไม่เอาข้าว
ผัดหมูหมู
ไม่อยากกินข้าวกินเส้น
ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็พาย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไปแล้วก็นี่อะไร
หอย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 
กระทะอะไร
หอยทอด
อะไร
คอ คอหมูย่าง
เหนื่อยอ่ะ
เกลียดหอยทอดว่ะ
เกลียดหอยทอดจริง
คิดไม่ออก ดีนะ
หก
พี่กระตังไม่ตอบปลาเค็มอะ
15 คะแนน้
โอ ยเอาเรื่องอยู่
เราทายเหมือนเดิมว่าใครได้น้อยสุด
จี
พี่ว่าคู่มีอยู่
เออ
แบบคู่นั้นอะแบบชอบ
ไม่คิดว่าคู่เราบ้างเลย
ไม่ ไม่แอมมีพี่แอมมีพี่
อ๋อโอเคแอมมีพี่
แอมมีพี่แอมต้องไม่แพ้
ใช่ใช่
ไม่สองคนนั้นคือแบบไม่ค่อยมีสติไง
อ๋อ
คู่ไหนคู่ไหน
มียูกับจินเวลาอยู่ด้วยกันจะแบบเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยมีสตินึกออกปะ
อ๋อดีนะที่หนูไม่ไปอยู่คู่เขา
อ่ะ
มันมีหมวดอะไรบ้างหนูสามารถรู้ป่ะ
มีหมวดอาชีพกับเป็นหมวดอาหารไทยค่ะ
อาหารไทยน่าจะโอเคแต่อาชีพ
ไม่หนูต้องเอาอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะทายอะไร
เจ๊เหรอ
ไม่ไม่แต่หมายถึงว่า
คือเลือกได้เลยป่ะคะ
เลือกได้เลยว่าใครจะเอาอันไหนกระซิบทำไม
อาหารไทย
อาหารไทยอาหารไทยอ่ะ
โอเค
ใครเอาอาหารไทย
ก็ พี่มีเอาอาหารไทยเดี๋ยวหนูเอาอาชีพ
หมายถึงว่าเป็นคนไทยใช่
โอเค
มีอยู่
หนูเป็นคนถืออาหารไทย
อ่า
อ่ะ
ใช่
ไม่จริงจริงสอบกันเถอะกูไม่น่ารู้อ่ะกูไม่น่ารู้แล้ว
อุตส่าห์นึกว่าได้ของง่ายเว้ย
พร้อมไหมจ๊ะ
น้องจีนเห็นไหมเนี่ย
โอเค เห็น
นี่น้องจีนหันหน้าหันข้างได้เลยนะลูก
จริงเหรอ
อ่า
โอเค
พร้อมไหม1 นาที
พอ1 นาทีเองเหรอ
1 นาที
โอเค
หนึ่ง สองสาม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้
พิธีกรนักข่าว
อีกนิดนึง
อะไรวะทำอะไรอ่ะทำอะไรมาแล้ว
เราข้างหน้า
เอาไว้
มาแล้วมาแล้ว
เราข้างหน้า
ข้างหน้าใช่
เออ
แม่งเอ้ยอะไรวะเดี๋ยว
เป็นคำคำได้นะ
ข้ามไปเที่ยว
ไปเที่ยว
ไปต่างประเทศ
แอร์โฮสเตส
เย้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  very good so good เวลาสั่งของแล้วแบบว่า สั่งของอะ
สั่งของฟู้ดแพนด้า
สั่งของ ไม่ใช่
สั่งของอะไรวะ
ของอะของ
pre-order ไม่แม่ค้าแม่ค้า
อาชีพอาชีพ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สั่งของอะไรอ่ะ
คนที่เอามาให้เรา
คนที่เอามาให้เราไปรษณีย์
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้า
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปไปรษณีย์
ถูกแต่ถูกแล้วแต่ถูกแล้ว
ไปรษณีย์ไงนักไปรษณีย์
ไม่ใช่
นักอะไรวะไม่กูไปแล้วกูไปแล้วบุรุษไปรษณีย์
ผู้ชาย เย้
หมดเวลา
น้องจี้ว่าจะทำอย่างนี้มัน
มันพูดไม่ถูกอ่ะ
อ่ะได้กี่คำโชว์มา
ค่ะ
นับมาสามโอเคไหมพี่
ไม่มีใครเกินนี้หรอก
กูลำบ้าง
อ่ะเอาอันนั้นมาด้วย
ไม่มีใครเกินนี้หรอกจินว่า
ใช่ไหมพี่ก็ว่าหนูได้เยอะที่สุดพี่เชื่อเอานะ
เออ จริง โอเค
หนึ่งสองสาม
ถ้วยใช่ไหมแล้วก็มีแบบ มีลูกชิ้นด้วย
ก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ยังยังยัง
เอ้ย
ขาดอีกคำหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีอันนี้
ก๋วยเรือ ต่อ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 
ข้าว
เฮ้ยข้ามผิดไม่ได้
มี
อ้าว
ห้ามพูดคำว่าข้าว
เอาไปไปเร็ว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 
แบบ มีปลาอยู่ในส่วนผสมเป็นแบบ
อ่ะไม่อยู่พูดคำว่าข้าวอีกแล้วเอ้ยไม่อยู่พูดคำว่าปลาออกมา
ปลา
อ้าว
มีคำว่าปลาอยู่ในนั้น
อันนี้ข้าวได้ไหมอ่ะ
ข้ามได้
ข้าวนะข้าวนะข้าวนะกูตับให้น้องเองนะกูตับให้กูตับให้กูให้
โอเค
เป็น ผัดได้ไหมเนี่ย
ผัดไทย
ไม่ใช่
เอ้ยมีคำว่าผัดออกมา
มีค่ะ เราต้องไม่ว่าอะไรเขาไม่ว่าอะไรวะอันนี้ ส้มตำแย่แย่
โอเคถูก
ข้ามไหมข้ามโอเค
ที่ต้องกินเป็นประจำทุกวันแบบว่ามีเป็นส่วนประกอบ ข้าวสวยอะไรสวยค่ะ
ได้อีกคำ
ดูว่าอะไรวะอะไรคืออะไรอย่างงี้วะมันคือข้าวเหรอ
ได้คะแนนรวม
อย่างน้อยฉันก็ไม่ลำด้วย ไม่ลำนะแต่ไม่พูดเลย จบไม่ยากอะต้องแบบว่า
ข้าวสวย
เรามองได้อย่างมีความหวังนะ
ขอให้น้องกินต่อหนูบ้างน้องกินอ่ะ
อ่ะ
หนูไม่ใช่คนที่น้อยที่สุด
ได้ไป 5 คะแนนคิดว่าใครได้คู่ไหนน้อยสุดที่ไม่ใช่คู่เราหรือว่าคิดว่าคู่เรา
ฉันว่าพี่แอมอะพี่แอมอะคือแบบไม่รู้เขาเรียกอะไรของเราแบบสมมติว่าทำไม่ได้พี่แอมไม่ stun พี่แอมน่าจะพูดเลยพี่แอมน่าจะได้เยอะมีใครบ้างนะคะพี่แอมคู่ใคร
มีแอมกับตังกับกระตังแล้วก็เอิงกับ
พี่จี้
พี่จีน่าจะทายได้หน่อยพี่จะได้
ได้
อะไรคะ
อะไร
จี้ไม่รู้
พี่จีอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันแล้วก็มาลงโทษพร้อมกันนะคะ
เย้
โอเคเข้าสู่ช่วงประกาศรางวัล
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะรีวิวกันก่อนรู้สึกว่าคู่เรา perfect ปะ
เข้าสู่
perfect ไม่พูดเยอะ
แอมบอกไปเลยบอกไปเลย
ทีมเราเก่ง
เก่งมาก
เพราะมีพี่กระตังคนเดียว
ทีมมีกี่คน
สอง
เก่ง
คู่หนู
ก็เก่งค่ะ
จริงเหรอ
รู้สึกใจเสีย
อ่ะ
บ้าเราเก่ง
เราจะเอาคะแนนน้อยหรือคะแนนเยอะก่อน
เฮ้ยคะแนนเยอะดิ
คะแนนเยอะสุด
น้อยมันต้องแบบ
เอาคะแนนกลางไหม
คะแนนเยอะสุด
อ่ะ
เอาคะแนนกลางก่อน
ก็มาดูว่าใครจะ
เฮ้ยเรามาจับมือกันแบบนางงามไหมเขาจับแบบห่าง
แบบ
จับแบบโควิด
ไม่ต้องบอกแกก็อยู่ด้วยกันตลอดนะ
ต้องบอกอันดับกลางก่อนแล้วที่หนึ่งกับที่สุดท้ายมาจับมือกัน
ๆเออ
อันดับกลางที่รอดแน่ๆรอดแน่
ไอแอม
ก็ต้องเป็นเรา
ๆหนูหรือเปล่า เอิญกับจี้
อย่างนี้เราก็ชนะแล้วป่ะแอม
มาจับ
ส่งมอบถ้วย
จับมือทีม
จับ
อ่ะ
จับนางงามเขาต้องจับ
จับแบบนั้นนะจับยังไงจับแบบ
อย่างนี้ยา
จับอย่างนี้จับอย่างนี้เธอเอามือคว่ำโอเค
อ่ะ
น่ารักโดน
อ่ะ
เตรียม
ต่อไปนะคะที่หนึ่งนะกระตังกับแอม
ไม่หรอ
ส่งไปเลยพี่ให้
อ่ะอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งหยิบแต่พี่บอกคะแนนก่อนว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่กระตังกับแอมได้ไป15คะแนนนะคะ
อุ้ยจริงเหรอ
เออกับพี่ได้ไป9คะแนนส่วนพี่กับพี่ได้ไป5คะแน วันนี้นะคะ คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะ มา
เย้
ส่งมอบ
อันนี้คือคนละใบเลยปะ
ใบเดียวทำด้วยกัน
ใบเดียว
เราทำด้วยกัน
เป็นบทลงโทษครูเอาของพี่ของพี่ง่าย
ให้ฉันจำ
หยิบเลยของพี่
เออได้ของพี่ง่าย
ของพี่ดีที่สุด
ไม่เอาอะ
เอ้ยอย่ามองดิ
เปลี่ยนอันนี้ไหม
ไม่รู้อะ
หุย
อันนี้
หุย
เฮ้ย
หุยอะไรอะไม่รู้อะ
ของพี่ปะวะเฮ้ยของพี่แน่เลยของพี่แน่เลยจริงด้วย
แบกกุ้งสลับกับคนละสามที
สามที
คืออะไรหรอ
แบกกุ้งก็คือเอาขึ้นหลังอย่างเงี้ย
แบกหลังอะ
อ๋อ
สลับกัน
สามที
มันก็คือขี่หลังชมเมือง
มันคือมันขี่ม้าชนเมือง
เออใช่ไหม
แบกกุ้ง
ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรพี่เอ็มบอกแบกกุ้งก็แบกกุ้ง
เตงเตงเตง
ไม่ใช่เอาหลังชนกันแล้วแบก
ตัวเองตัวเองไง อ๋อ
อย่างนี้
ฮ่า
อย่างนี้อ่ะ
อ๋ออย่างนี้เหรอ
ใช่
ดีนะไม่ใช่ฉันเจ็บท้องอยู่
เฮ้ยไม่ยากนะ แอมลองแวะลอง
ไม่จ้าไม่จ้า
คนละกี่ทีนะสามหรอ
ไม่จ้า
ไม่ก็สลับกัน
สามที
เดี๋ยวเราจะทำโทษด้วยการตัดเอามาจาก
ไป
IG Story ให้ทุกคนดูนะคะ
เย้
เย้
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
เย้
subscribe
กดไลค์
อ้าว
subscribe
กดไลค์ก่อน
กดไลค์กด subscribe
กดไลค์
กดแชร์
subscribe
อ่ะใครสักคนหนึ่งพูด
เราจะแยกกันพูดค่ะทุกคนต้องไปฟังให้รู้เรื่องกันนะคะ เราจะพูดแค่นี้
เราจะแย่งกันพูดตลอดไปเพราะเรามีเยอะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เอาแอมไปเก็บดิ
เหนื่อย
หนังกัน
โอเค สามสองหนึ่ง
ใครยกใครก่อนใครยกใครก่อนแกยกฉันก่อนเหรอโอเค
เออ
แล้วเจ๊ก็หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเอามียูยกสิลูก มียูยกมียูยก
หนึ่งหนึ่งเท่ากัน
หนึ่ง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  เดี๋ยวสองแล้วจะสองแล้ว
เจ๊สอง
สองสอง
มันสองแล้วเป็นไงวะมันต้องสวยสุดยังไงวะ
เออใช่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  ต้องก้มแล้วก็แอนตูดเยอะๆใช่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  เย้ที่สุดท้ายแล้ว หนึ่งสองสามอึ๊บเย้